เป็นโต๊ะงานช่างจริงด้วยที่เขาให้มา วางไว้นอกบ้านได้ไหม ได้นะยังมีที่อยู่ ต้องไปพักอ่ะ ถ้าเป็นของภาคใหม่นี่แย่เลยนะ ยังไม่ได้ซื้อครับ ถึงเขาจะจัดโปรลดราคาอยู่ก็เถอะ มาที่พักถือว่าได้เหมือนกัน ตกปลา Nothing the money no money ตอนนี้ เพราะว่าเพิ่ง pre-order ภาคใหม่ไปค่ะ เพิ่ง pre-order ภาคแฟรี่ไป 1,200 บาท เจ็บอยู่ โอเค แล้วก็ตกปลา ชอบตกปลา ได้ ลองค้นพบตัวเองก็ชอบตกปลาค่ะ ได้ listen นี่ทำไงอ่ะ เอ้า ผ่านเฉย หรือเปล่า โอ้ ได้แว่นตา Natural speak to use อ๋อ นี่ไง listen ก็คือให้เรามานั่งฟังเสียงธรรมชาติ โอเค ผ่านแล้ว อันนี้คือเราได้หนังสือทักษะมาฟรีกับ Wood Wall อ๋อมีอีก โอเค I sim
Opa, Opa.
Uh-huh.
Darda.
Oh, Cuby Gurgadon. <laughs>
Kana Brona.
Yes!
Berloy
อ๋อ นี่ใช่
Arogaba.
Sua.
เขาบอกให้คุยกับซิม นี่ไง
Ushi Tigwell. Varanoi!
Haga.
<laughs>
Yanabi Boro.
โอเค
Funny, funny. Top of Wheezy, huh?
ไปจ็อกกิ้งป่ะ นี่ไง
Ah,
ส่วนอันนี้เขาบอกให้เราไปจ็อกกิ้งนะคะ ไปน้อง เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด ฮึบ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  ได้ทักษะเลย <laughs> โอเค เราต้องกลับบ้านนะคะ ไป แต่เอาเราซื้อมาแล้วนะ อันที่จริงอะ เราซื้อมาแล้ว ถึงบ้านแล้ว นี่ เราซื้อเอาไว้แล้วนะคะ นี่ อันนี้คือถ้าล็อกอินเกม The Sims ก็จะได้เลย ให้ทำงานเหรอ สร้างประติมากรรม เราทำเฟอร์นิเจอร์ได้เลยไหมอะ อุ๊ย ปลูกพืชสวน กระถาง เก้าอี้ เอาที่ปลูกพืชดีกว่า ไป เราเร่งเวลา ต่อไปเอาสร้างแค่อันแบบเล็กๆน้อยๆก็ได้มั้ง มันจะได้เสร็จเร็วๆ อ่ะ ที่เก็บมีด เพราะมันไม่ได้โฟกัสนะคะว่าให้เราสร้างอะไร เรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อ อ๋อ คือเขาพอคลิกปุ๊บเขามีแบบบอกให้ด้วยเหรอ อู้ โอ้เพิ่งรู้นะคะเนี่ย เพิ่งลองคลิกดู อ๋อ ให้น้องมาดู นอนชมเมฆ โอ้โห
Huh. Tenpenny. Whoa.
โอ้
What?
ให้น้องมานอนชมก้อนเมฆ เอ๊ะ น่ารักจริงๆ เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจนะคะ เคลมเลย น้ำยาฟรีกับของตกแต่ง เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
Yaniflabadama.
นี่ อันนี้เป็นของที่ได้มาจากอันนี้นะคะ ทำภารกิจ โอเค สวยนะ ทำไปเล่น เควสของอาทิตย์นี้หมดแล้วนะคะ ต้องรอเป็นอาทิตย์ต่อไป หมดแล้วอ่ะ นึกว่าแบบจะให้เล่นได้ยาวๆ โอ้ไม่ใช่หมดแล้ว น่าจะไม่มีแล้ว เพราะว่าทำเควสมาถึงนี่แล้วอะ แล้วมันก็ ล็อก นี่อันนี้ได้ชุด แล้วก็ได้หนังสือทักษะงานช่างเพิ่ม อันนี้เป็นเมนูอาหารใหม่นะคะ น้ำยาเพิ่มความสนุกทันที ของตกแต่ง อันนี้แนวเพลงใหม่ปะ ก็ทักษะ หนังสือทักษะเหมือนเดิม โต๊ะ เงิน 5,000 ซิมลิออน รอยสัก น้ำยาขจัดอารมณ์ทำให้แฮปปี้แน่เลยนะ ของตกแต่ง นี่อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำแบบห้องน้ำสาธารณะแบบไปตั้งแคมป์ ของตกแต่งรองเท้า อันนี้น่ารักมาก เป็นน้องนาค น้ำยาทดแทนการนอนหลับ อันนี้ช่วยให้ซิมที่แบบง่วงๆมากๆดื่มไปก็จะไม่ง่วงนะคะ น้ำยาเปลี่ยนความปรารถนา อ๋อ เปลี่ยนความปรารถนาในหัวซิม ได้เงิน โอ้ สูงสุด 10,000 น้ำยาปรับอุปนิสัย อย่างสุดท้าย เนี่ย next quest unlock in อาทิตย์หน้า รออาทิตย์หน้าค่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าจะมา พาทำอีเวนต์อีกนะคะ บันทึกน้อง ไว้เจอกันอาทิตย์หน้าครับ